พระเจ้า นี่มัน ลูกสาวที่รักของข้า ไม่ต้องกลัว ข้าจะคอยเฝ้ามองเจ้า เฮ้ย
สวัสดีวันด้วยนะวันนี้อยู่เกม Bayonetta อีกแล้วเย่ปะ ตอนที่สิบแล้ว มาถึงครึ่งทางแล้วจ้า ไปกันดีกว่า รู้สึกว่ามันจะมีสิบแปดตอนนะ เออ ครึ่งทางก็ต้องถ้าครึ่งทางก็ต้องเป็นตอนที่เก้านะนี่เรามาถึงครึ่งสองแล้วอ่ะ ไปไปต่อเลย ตรงนี้ ตรงนี้มีมีมีตัวหนึ่งสองอุ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอใช้ก่อนเนื้อเตะเข้าไปกระเด็น กระเด็นเข้ายัดยัดเอ่อกูจะพูดอะไรวะหนึ่งสองสามนี่ไอ้นี่ โอบบีบแต่ เฮ้ย จะฟันอะไรเขาฟันกันอย่างนี้ ฮะมึงถืออะไรอยู่นะฮะ งัด อ้าว จะกดงัด เฮ้ย เฮ้ย แม่งยิงบีม แม่งยิงลำแสงสเปสเตสเปเซียมเฮ้ยลบ หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวเก็บ Torture Attack ไว้ใช้กับตัวอื่นดีกว่า แฮ่ ขอบคุณที่ให้ Torture Attack มาเยอะๆ ไปเสียบขี้เออ แล้วก็มีเป็นทาง เป็นทางลางๆขึ้นไปข้างบนได้ปึ๊บ ขึ้นมาทางนี้โดด อ่ะขึ้นนี่ โดด ไปไหนต่อวะ เราไปเราไปยังไงต่อ เอ่อนี่นี่ป่ะนี่ป่ะเออนี่นี่เหลืองเหลืองอะไรเหลืองเหลืองจางๆเหยียบไปก่อน ปึ๊บ ไปไปไปค่อยๆไปมีน้ำตกด้วยว่ะ สวยงามมากครับพี่ ขึ้นมานี่ก็เจออีกเหรอ นี่นี่นี่เฮ้ยโกกุญแจเอ้าโอ้โหหายหมดเลยเราเจอแท็กกูไอ้เวนไอ้มึง เปิดมาก็ตีเลยไอ้บ้าเอ้ยไม่สับ เหยียบไปซ้ำ โอ้ย อ้าวตายอะไรวะ อยู่ก็ตายปึ๊บหนึ่งสองสามนี่หนึ่งสองสามปึ๊บเตะเตะตูดเตะตูดกระเด็น กระเด็นหายไปไหนไม่รู้ กุญแจไปดิ เอาไปเปิดตรงไหนอีกเนี่ย ไง ทำอะไรอ่ะไอ้เสียบแม่งเลย กุญแจคือของที่แรงที่สุด ไหน เราจิ้มตรงไหนได้บ้างเราจิ้มนี่ จิ้มนี่ อึ๊บ เรียบร้อยแล้วมันก็จะพลิก พลิกมาทางนี้ โอเค โดนไปหกร้อยไม่บ้าเลย อ่ะอ่าอย่าล่วงอย่าล่วง อย่าล่วงอย่าล่วงโอ้โหล่วง ล่วงแล้วเสียเลือด ไม่เอาไม่ล่วง ค่อยๆขึ้นไปดีๆ เดินมานี้ อึ๊บสไลด์เลยเดี๋ยวล่วง อึ๊บโอเคมาถึงตรงนี้ละ เตะ เตะเตะถังเอาวัตถุดงวัตถุดิบมาให้หมด เดี๋ยวสไลด์เตะ โอเค ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน บาคุกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบก่อน วิ่งหนีรีบวิ่งหนีเฮ้ยหืมมันให้หลบอย่างนี้ด้วย ไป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 ฮึบ อืดไปไปไป วิ่ง วิ่งหลบ วิ่งวิ่งวิ่งทาเสือดาวอือหือ ไอ้เชี่ยกดรัวไปเดี๋ยว ฮึบ ไป ต่อต่อต่อสปรินต์โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะโอ้โหแม่งรัวเลย โคตรรัว ไปไปก่อนไปก่อน โดดอืมถึงที่ ล่วงไปเลยเวน กิ้งมาจากไหนไม่รู้ เอาเมื่อกี้ no damage ได้ไง โดนอยู่ไม่ใช่เหรอ โอเคอันนี้ ให้ทำอะไร อืมอืมนี่ ทุบตรงนี้ เอาแล้วก็ประกอบใช่ไหม ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วอ่าหมุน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  อ๋อคือนี่ไงหมุนทางให้มันต่อกัน โอ้พอต่อกันเราก็จะเดินไปต่อได้ เรียบร้อย ไป ย่ำไป เป็นแสงที่เหยียบได้ สวรรค์ เราไม่ถูกกับสวรรค์ไงเรา เราคือแม่มด ผู้ ใจร้าย อ้าว มึงทับมาเหลือ หายไป มันแยกออกไปสามสี่ส่วน ให้เราหาจากกล่องเอาใช่ไหมได้เลย กล่องนี้ก่อนเลยมาใกล้ๆเฮ้ยโอ้ย เวน แมงมัดแมงมัดแมงมีมีมีไม่มีกวนด้วย โอ้ยเอ้า โดนนี้ก็สะเทือนอีก เอ้า เออ โดดไปทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยหลบหนึ่งสองสามโอเคกุญแจ ส่วนที่หนึ่ง นี่หนึ่งสองสามสี่อืดเอ้ยโอ้ย ว้าว ไงครับ สวัสดีครับ มาดิ มาดิ แน่จริงมาเลย เฮ้ย หลบได้ มึง หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ จิ้ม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  โอ๊ย ขนาดลุกยัง ขนาดลุกยังจะตี อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ๊บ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  หันหันหัน ปุ๊บหลบ อ้าว เมื่อกี้ก็หลบได้ ทำไมมันไม่วิทำ หลบ อ่ะ ขึ้นไปทำหาอะไร ลงมาเนี่ย อื้อ ไม่หันแม่งเลย เรียบร้อย เอาชิ้นส่วนมานี่ เอาแขนมานี่ อ่ะ มา มา ขอใช้หน่อยเลย แขนมึงดี ปึ๊บ ควร ควร อ่า นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง โอเค เฮ้ย แม่งลงมากวนแล้วเกิน นี่ นี่ โอ๊ย อีตัวไฟเหรอฮะ เออ มันเอา มันมึน มันมึน ปึ๊บ นี่ โอ๊ย โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ๊ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรนักหนา กูจะใช้ท่าเพื่อนมึง นี่ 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 อุ้ย มานี่ มาสู้กันที่มันสู้ง่ายๆหน่อย อุ้ย หลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ จิ้ม เจอพลังโปนาเลฟหน่อยเป็นไง เฮ้ย หลบ ไอ้แขนไฟ แขนไฟ แขนไฟดี แขนไฟดี โอ๊ย โอเค ขอบคุณมาก ทีนี้จะให้เจอสองตัวเลยไหมเนี่ย โอ้ แม่งลงมาทับอยู่ด้วย อะไรของมันวะเนี่ย เทียบบาคุกัน เฮ้ย หืม ตก นี่ นี่ ต้องเจอ อือ หมุน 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 มึงรู้จักไหม มึงรู้จักกาเลนไหมฮะ นี่ เตะแม่งเลย ไอ้เค เรเน็กตันเหรอ หาย แตกอย่างไว นึกว่าจะโดน damage แล้วไม่โดน โดน โดนยับเลย แม่งโผล่มาก็ตีกูเลย ไอ้บ้า ไม่มาทับกูแล้วนะ เฮ้ย มี มีฮิว เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บ เก็บเผื่อมีฮิว นี่ เอามาเนี่ย กุญแจดอกโคตรใหญ่ เอาไปไขอะไรวะเนี่ย ประตู ประตูยักษ์เหรอฮะ นี่หัน เอาของ เดี๋ยวต้องปรุงยาบ้างละ ไม่ได้ปรุงมาสักพักละ ฮึบจิ้ม เฮ้ย เลือด อืม ขอบคุณมาก เลือดแม่งหาโคตรยากเลย อ้าว จิ้ม แทงมันเข้าไป รูปปั้นชามตาไก่ไม่ใช่ เออ โอ๊ย อ้าว เอา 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 ล่วง ไอ้บ้าเลย นี่ดีๆ ปึ๊บ โอ้ย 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 โหลด โดด อ้าว โถ มันยากตรงไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อึ๊บ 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 ฟันมั่วไปหมดเลย ฟันอะไรวะเนี่ย มานี่ วิชาร์จอ่ะ ยังไม่ได้ครบอีกเหรอ เหนื่อยนะ นี่ มา นี่มันเรือนี่ว่ะ เชี่ย เรือยามาโตะวะเนี่ย เรืออากาซึกิ หรือเชี่ยอะไรสักอย่าง เคนชิปว่ะคินชิป เคนเฮียอะไรอ่านอ่านแม่งภาษาอังกฤษ <laughs> แม่งเอ้ย โอ้โห ยิงมาเป็น missile อย่างนี้ รอเชี่ยแล้วหลบสิครับผมอึ๊บ โอ้ย โอ้โห หลบก็ยังโดน สุดยอดจริง เฮ้ย หลบ เออ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ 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 ตั้งไอ้ระเบิด ระเบิด โอ้ย ทำไมมันเรืองแสง ทำไมมันสว่างจ้าขนาดนี้ โอเค มานี่ดิ มานี่ดิ ไอ้ลำเนี้ย พัง missile มันกัน ไม่ระเบิด ระเบิด ระเบิด เจอพลังบาคุโกเข้าไปเป็นไงล่ะ มึงรู้จักไหม เหนือของฉันน่ะ สามารถระเบิดได้ยังไงล่ะ ไป โอเค แม่งทางแม่งว่าอยู่ทางคุ้นๆ นี่มันทางที่เราเคยผ่านมาแล้วในตอน chapter ไหนสัก chapter หนึ่ง จำได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ <laughs> ไม่ต้องบอกกูได้แผ่นดิสเนี่ย ไม่ <laughs> ต่อยแม่ง เอามา Broken Moon Pill Broken Moon Pill ได้หนึ่งมาแล้ว สุดยอดจริง เจ๋ง เออ เอามานี่ จะได้ใช้กับพวกตัวเก่งๆหน่อย เกมนี้แม่งตัวเก่งๆเยอะมาก ไป อึ๊บ โดดลง เฮ้ย เหยียบให้ตรงรูดิ เหยียบให้ตรงจุด เหยียบให้ตรงจุด อ้าว เหยียบให้ตรงจุด นี่ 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 เหยียบ โอ๊ย อ้าว เหยียบไม่ตรงก็ไม่ได้ ไอ้เชี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ย ต้นบอระเพ็ดเหรอ มันสิมันคล้ายๆ คือลงแบบตรงๆ ลงแบบตรงๆ ตรงไปเตะแม่งเนี่ยแหละ เตะแม่งเลย อื้อ อื้อ เหยียบ เหยียบ อันมันคือตุ่มอะไรสักอย่าง ไม่ ไม่เหยียบ ไอ้งูแม่งบินผ่านเหยียบแม่ง โอ๊ย โหย อยากจะโผล่มาก็โผล่ไอ้บ้า เซอร์ไพรส์เก่งจริง เฮ้ย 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 หลบ โอ้ย หลบ โอ้ยอะ มาโฮ มาโฮอะไรตั้งหนาวะ เฮ้ย จะใช้ท่าอะไรเนี่ย เอา เฮ้ย ไอเวน นี่ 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 เป็นไงล่ะ จิ้ม เลือดไม่ลดเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ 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 มา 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 นี่ เป็นไง น้องจอยน้องจอย โผล่มาให้รู้เรื่องดิโผล่มาไม่รู้ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรวะพูดอะไรของกูเนี่ย เฮ้ย เลิกฟันกูสักทีได้ไหมไอ้ จุดระเบิด นี่ <laughs> เข้ามาโดน โง่ เฮ้ยโอ้โหเลเซอร์ โยอยากจะ อะไรวะเนี่ยกูหลบไม่ทันแล้วเนี่ยโอ้ย หนึ่งสองสามไม่ มา มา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 ให้รู้เรื่องกันมาโอ้ย เฮ้ย มันทำอะไรวะเนี่ย ยิงยิงแม่งยิงยิงอื้อหลบได้อึ๊บจุดระเบิด จุดระเบิดอ่ะ มาดิโดนระเบิดไปดิ โอ้ย อุ้ย หลบไม่ติดสักทีวะเอ๊ะเอ๊ะ ทำอะไรอ่ะ ใช้ท่า ใช้ท่าให้มันมาหนึ่งหนึ่งโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้โห มันเก่งเกินไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เป็นแค่มอนลายทาง เก่งเกินไปแล้วไอ้เวน แม่ง อยากจะโผล่ก็โผล่ไอ้เวนเนี่ย โคตรลำบากใจ ไปเดินต่อ ตัวไม่ต้องสองพันแปด เลือดก็น้อยๆเอาอะไรอ่ะ ครับ แล้วไงอ๋อ อ๋อให้นี่ ให้ไปอย่างเร็วๆแน่ๆเลย กาแล้วเชียวไปอ้าว ไอ้บ้าเป็นร่างอ้าวอ๋อมันมันทางขาดด้วยว่ะ ใช่ไหม ทางมันขาด ทางมันขาดแล้วก็นี่อ้าวเฮ้ย อะไรวะงง อืมเตะแม่ง พอเตะแล้วก็มีมอน อะไรวะเนี่ย มันดิ มึงทำอะไรอ่ะมึงตีอะไรเนี่ย ตีก็ตีโง่ไอเวรเลย ฮะเตะไม่เตะแม่งเตะหน้าแม่งเออ สปิน เลือดก็น้อย อืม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 นี่อีกตัวแน่เลย ไอ้ มาดิ ไอ้ถอยแม่งเลย มาฟันมา อือนี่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 อืมอืมเตะกระเด็น <laughs> ไอ้นี้ด้วยมา มา มา อันนี้ตัวใหญ่เลยด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอืมอยากจะสับก็สับ เฮ้ย อืม อืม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  อืมเออเป็นไงล่ะมึง เรียบร้อย แตกไป ทำไงต่อตรงนี้ อะไรวะเนี่ย เอา อ๋อนี่แค่รูปปั้นเฉยๆไม่ได้มีตัวมาเหมือนเมื่อกี้ นี่อะไรตรงนี้ก็รูปปั้นเหมือนกันเหมือนเหมือนกันเหมือนกันที่อะไรวะไป ไปไงต่อ ตรงนี้ อ๋อมีทางให้ไปอ่ะเดี๋ยวนะ เอ่อ ปึ๊บ เดินตรงนี้ แล้วก็อ้าว เออนี่ไงมีสะพานให้ไปนี่ต้องไปผ่านผ่านทางนี้ โอเคหนึ่งสองสาม ปึ๊บ โอเค ปึ๊บไปหนึ่งสอง สาม ตรงนั้นคือ โอเคไปโอ้ย คุณตีนนี่หว่า เหี้ย แม่งสรุปจะกี่ที แม่งเอาให้แน่ดิ แล้วตรงนั้น ไปไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไงทางไปไป อ๋อต้องผ่านอันนี้ก่อน อืม ปึ๊บ เฮ้ยของขอหน่อยได้ไหมอ่ะไม่มีเลยช่างมันไม่เอาละ โคตรน่ารำคาญเลยไอ้นี่ของไอ้เทมเพลเทียนี่หว่า มันยังอยู่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกระสุนอืม เอาไปใช้กับ Angel Attack ปึ๊บ นี่อะไร ไอ้ลูกเชี่ยนี่เอง ต้องสู้กับมันได้ไหมเนี่ยโกเลม บอสเหรอแล้วไง ทำไมมันเหมือนไม่เหมือนตัวอื่น เฮ้ยหืม เชี่ยโกเลม ฟันไม่เข้าด้วยโอ๊ย ต้องตีไอ้ลูกกลมๆมันแน่นอนโอ๊ย หลบยังไงเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหลบพายุหลบพายุก็ไม่ติดวิทาม แม่งเอาพัดแต่พายุมาทีนี้ มาปุ๊บหลบได้อ้าวไม่ติดอีก เฮ้ย อ้าว จะตีมันยังไงวะเนี่ย ปึ๊บนี่อย่างนี้อื้อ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 อ้าว ไม่ได้ปึ๊บหลบได้เว้ยนี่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  นี่ มาต่ออันนี้เสือ เสือหรืองูอะไรวะ งูนี่หว่า มองกันเป็นเสือว่าเอ้ย เฮ้ย หลบนี่หลบกลางอากาศ นี่นี่ยิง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  กูมีร่างนกเว้ยไป ต่อต่อยังไงต่อเอ้ย มองไม่เห็นมึงก็มุมกล้อง อื้อนี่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 จิ้ม สับแม่งเลย เอาไงทำไมเป็นตัวทองอ่ะ ตัวทองคืออะไรวะ นี่ปึ๊บ อืมอืมยิงยิงยิง บินยิง บินยิงเออเฮ้ยอ๋อตัวทองคือตีได้นี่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 มันมึนแล้วตัวจริงมันอยู่ตรงนี้ นี่คือตัวจริงของมันไง มันแค่ควบคุมไอ้รอบๆเฉยๆไม่มาไคลแม็ก เตะเป็นลูกบอล มาปานาติปาตาไป เจอกูแน่ ลูกบอลเหรอ เดาะเป็นวอลเลย์บอลเลย นี่เดาะ ปึ๊บตีเอา เอาไม่เล่นวะ ไม่รับบ้าปะโถ นี่ตีต่อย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 นี่บาคุกันเหรอกูต่อยยับ ต่อยให้แตกอืม เรียบร้อย ดรอปของด้วยขอบคุณมากมา เดี๋ยวต้องใช้ต่อ ตรงนั้นมีของขอเก็บหน่อยเลย อึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเหยียบ โบเคนวิชฮาร์ดขอหน่อย มานี่ วู้ ไป วิ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว ปึ๊บ